ได้ยินไหมได้มีคนไข้ถามเข้ามาว่าเป็นกระดูกสันหลังคดนะครับ พอดีผมจะโพสต์คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องตัวเอียงจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วจะทำให้กระดูกสันหลังเอียงนะ จริงๆกระดูกสันหลังคดกับกระดูกสันหลังเอียงมันแตกต่างกันอยู่ว่า pathology ของมันจะแตกต่างกันนะครับ กระดูกสันหลังคดเนี่ยจริงๆ ถ้าเป็นโรคกระดูกสันหลังคดเลยก็จะเป็นมักเกิดในตั้งแต่เด็กเลย แล้วพอโตขึ้นแล้วก็ก็จะคดมากขึ้น แล้วพอไปอายุเยอะๆ ก็อาจจะทำให้มีอาการปวดนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการออกกำลังกายในคนไข้กระดูกสันหลังคด เพราะว่าจะเจอมาก มีน้องๆเด็กๆ หลายๆ คนที่อายุประมาณสัก สิบสอง แล้วก็ไปตรวจเอ็กซเรย์ chest แล้วเจอว่ามีกระดูกสันหลังคด หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะเห็นว่ากระดูกสันหลังช่วงบริเวณสะบักเนี่ย มันมีการเอียงไปซ้ายไปขวา หรือว่าสะบักตัวสะบักเองเนี่ยมันมีตัวที่เปิดแล้วตัวที่ปิดพวกนี้นะครับ ดังนั้น เดี๋ยวมาดูวิธีการกัน ส่วนใหญ่กระดูกสันหลังคดเนี่ยเขาจะเกิดจากกระดูกสันหลังที่บริเวณ ช่วงอกนะกับช่วงเอวเนี่ยมันบิดเป็น ตัว S หรือตัว C ใช่ไหมที่เราจะรู้ๆกันนะครับ ตัว S ก็จะเกิด curve อยู่ที่ S ช่วงนี้กับช่วงนี้ หรือว่าถ้าเป็นตัว C ก็จะเป็นตัวใหญ่เลย อาจจะเป็นช่วงนี้ นะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่ที่จะเจอก็คือจะเป็นเอียงไปทางด้านคดทางด้านขวา นะครับ เป็นคดทางด้านขวา ซึ่งสะบักทางนี้มันจะเปิด มากกว่า แล้วสะบักฝั่งนี้มันจะปิด ดังนั้นวิธีการออกกำลังกายที่จะสอนวันนี้นะ ได้ยินไหมนะ พอดีผมใส่ไมค์ที่เป็นไวเลสนิดนึงนะครับ โอเค เรามาดู อันนี้เราอยู่ที่ที่บัณฑิตคลินิกสาขาวารินชำราบนะครับ พอดีช่วงนี้ คนไข้หมดแล้วห้าโมงเย็น <laughs> ห้าโมงเย็นแล้ว อ่ะ มาดูนะ เนี่ยเรียกว่า store bar store bar ถามว่าสำคัญยังไง เราใช้ในคนไข้กระดูกสันหลังคดในการออกกำลังกายคนไข้กระดูกสันหลังคดนะ ก็คือมันจะเป็นบาร์สำหรับให้โหนนี่แหละครับ โหนแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าเขาตัวขนาดไหนอะเนาะ จะเป็นเหล็กก็ได้เป็นไม้ก็ได้แต่ feel ของไม้มันจะดีกว่า จริงๆผมเอามาจาก store bar ที่เป็นไม้ จริงๆที่ไปเรียนเนี่ยจะเป็นไม้ มันจะมันจะจับได้ดีแล้วก็ไม่เจ็บ แต่ว่าเป็นเหล็กก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าไม้มันหายากกันช่วงนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้กระดูกสันหลังคดอย่าลืมว่ามันจะมีที่บริเวณ thoracic นะครับ แต่ว่าจริงๆมันเป็นตั้งแต่ cervical ที่คอก็ได้ที่อกก็ได้ ที่กลางอกล่างแล้วก็เป็นหลังล่างก็ได้นะครับ ดังนั้นมันจะคดได้หลายจุด แต่จริงๆ เดี๋ยววันนี้จะสอนคือตัวที่เป็น S curve กับ C curve เราจะ exercise ยังไง ให้ให้รู้อย่างแรกก่อนที่เราจะออกกำลังกาย เราจะต้องยืดเหยียดให้กล้ามเนื้อมันพร้อมก่อน เวลาเราจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้พร้อม ผมจะสอนประมาณสักสามท่าก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไว้จะทำคลิปให้ เพราะว่าคนถามเข้ามาเยอะมาก แต่จริงๆเนี่ย ผมจะบอกอย่างนี้ว่า อาการกระดูกสันหลังคดเวลาออกกำลังกายอ่ะคุณต้องรู้ก่อนว่ากระดูกเราอ่ะคดเป็นรูปแบบไหนคือคนที่เป็น S curve กับ C curve เนี่ยจะออกคล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะ ถูกไหมฮะดังนั้นควรจะต้องไปพบนักกายภาพบำบัดแต่ถ้าจะให้รวมๆเนี่ยเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาทำรวมๆได้แต่ถ้าจะให้ดีคือต้องไปพบนักกายภาพบำบัดยิ่งถ้าใครคดเกินยี่สิบห้าองศาต้องรีบไปพบนักกายภาพเลยเนาะถ้าคดสัก เจ็ดแปด องศานี่ไม่เท่าไหร่สิบองศาไม่เป็นไรลองทำดูได้แต่ถ้าเกินสักสิบขึ้นไปผมแนะนำว่าไปหานักกายภาพนะให้เขาดูให้ก่อนอ่ะมาดูนะ ทีนี้ อย่างแรกต้องยืดเหยียดยืดเหยียดเราจะยืดฝั่งไหนเราจะยืดฝั่งซ้ายครับเราจะยืดฝั่งนี้แล้วฝั่งขวาเนี่ยเรามักจะเป็นการ ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เพราะว่าสะบักข้างนี้โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะเปิดคือพูดง่ายๆคนถนัดขวาคนเราจะถนัดขวาส่วนใหญ่มันจะคด ไปทางนี้มากกว่านะครับกล้ามเนื้อฝั่งนี้มันจะอ่อนแรงกล้ามเนื้อฝั่งนี้มันจะหดรัดมันจะดึงเข้ามาวิธีการคือจะยืด ฝั่งนี้ออกนะครับก็คือจับตัวที่สูงสุดถ้าน้องตัวเล็กหน่อยก็ ต่ำลงมาใช่ไหมแล้วเราก็ยืด อันนี้ผมสูงนะผมจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึง นะครับส่วนแขนข้างนี้ถามว่ายืดไหมยืดเบาๆได้ไม่ต้องจับสูง แบบนี้นะครับ โอเคไหมทีนี้ส่วนของขาส่วนของขาเนี่ยเราจะยืดฝั่งนี้ครับเอวฝั่งขวา เอวฝั่งขวายืดสะบักฝั่งซ้าย ยืดเอวฝั่งขวาโอเคนะเราก็จะยืดในลักษณะนี้ครับ จริงๆมันต้องสูงกว่านี้นะ ฮะ ประมาณนี้นะแล้วก็ยืดขาลงแบบนี้ โอเคไหมครับแล้วก็ยืดค้างไว้ประมาณนับหนึ่งถึงสิบ สิบรอบ ขาไม่ถึงพื้นนะ โอเค ท่าที่หนึ่งนะครับพอได้ไหมท่าที่หนึ่งคือท่านี้นะ ถ้าเผื่อคนที่เป็นเป็นคดที่บริเวณช่วงอกอะนะเรามาทำตรงนี้ครับ คดช่วงอกนะ ต่อไป เรายืดแบบนี้เนาะทีนี้ถ้าเผื่อมีคดช่วงเอวร่วมด้วยช่วงอกร่วมด้วย ก็ยืดแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครที่มีแต่คดแต่ช่วงเอว เราก็จับได้ธรรมดาแล้วก็ยืดขาลงแต่ยืดแต่เอวคนที่ปวดหลังพวกนี้ก็ทำได้นะ ปวดหลังทำได้นะครับ จริงๆก็ต้องเช็คละเอียดตั้งแต่กระดูกสันหลัง ขาสั้นยาวไม่เท่ากันพวกนี้ด้วยนะ ต่อไปท่าต่อไปเราจะยืดที่บริเวณหน้าขาตรงนี้ช่วงเอวอย่างนี้นะครับ เอามือกดหน้าขาแล้วก็ยืด หลังออกอย่างนี้ก็ได้ สำหรับคนที่ที่มีคดที่บริเวณหลังนะอ่า ยืดถามว่าคนที่เป็นกระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาททำได้ไหมทำได้เนาะแต่ว่า ตัวหลักๆเราต้องไปทำให้หมอนรองกระดูกมันเข้าที่ก่อนเออก็จะช่วยได้ พอได้ไหมครับพอได้นะค้าง ยืดค้างแบบนี้นับหนึ่งถึงสิบ สิบรอบไม่ใช่ก้มอย่างนี้นะครับ ดันยืด ดันหน้าขาดึงตัวออกดันหน้าขา ดึงตัวออก ดันหน้าขาดึงตัว โอเคพอได้ไหม สองอันแล้วนะอันแรกโหนนะอันที่สองดันหน้าขา แบบนี้ แบบนี้ โอเคนะครับยืดเหยียดก่อนยืดเหยียดก่อน โอเคต่อไปทีนี้เราจะออกกำลังกายตรงกระดูกสันหลังที่คดเนี่ยเราจะต้องหา เขาเรียกว่าจุดที่มัน มันโค้งมากที่สุดของกระดูกสันหลังให้ได้เราจะต้องรู้ว่าระดับเลเวลไหนที่มันมีปัญหาเช่นถ้าตรงนี้มันคือส่วนที่นูนที่สุด แล้วข้างล่างตรงนี้มันเป็นส่วนที่นูนที่สุดของ S curve ว่าเป็นตัว S นึกนึกภาพออกไหมตัว S จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ S หรือถ้าเป็น C ตัวที่เป็น curve ที่ยื่นออกไปเยอะที่สุดมันจะเป็นจุดเพิ่มอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าจุดที่ยื่นที่สุดที่ไกลที่สุดนะครับ อ่า
อืม
จุดนั้นนะให้รู้ไว้ก่อนสมมุติว่าอ่าชี้ไว้
เอาอันนี้ อย่างนี้นะ
ตรงนี้นะ ทีนี้เราจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าอ่าอันนี้อะไรนะโฟมโลหรือเป็นหมอนก็ได้เป็นหมอนที่อาจจะม้วนให้มันแข็งขึ้นมาหน่อย ประมาณนั้นนะแล้วก็วาง ในลักษณะนี้ทีนี้เวลาเราจะออกกำลังกายคดเลยเนาะเราต้องรู้ก่อนว่าเราคดตำแหน่งไหนผมถึงบอกว่าถ้าเรารู้อ่ะมันจะง่ายแต่ถ้าเราไม่รู้อ่ะมัน เราจะทำไปมั่วมันจะคดเยอะขึ้นนะต้องระวังนิดนึงอันนี้เป็นเตียงคนไข้ดูนะครับ ผมจะไม่อ่ะผมนอนโฟมโลเลยก็ได้นอนโฟมโลวิธีการสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าตรงที่มันยื่นคือเลเวลนี้เราก็จะจับเลเวลนี้แล้วเหยียดแขน ออกมาในลักษณะนี้ แล้ววางเนี้ยขึ้นไป แบบนี้นะครับแล้วก็ทิ้งตัวลง ผมเอาหมอนรองคอได้ ในลักษณะนี้ แล้วก็แขนข้างนี้เราเหยียดออกได้ ยืด ค้างไว้ดัดให้กระดูกสันหลังที่คดอ่ะ มันกลับเข้ามาตรง แบบนี้ แล้วถ้าเป็นไปได้ตัวนักกายภาพเขาจะดูที่บริเวณกระดูกสันหลังคือถอดเสื้อแล้วทำเลยนะถอดดีไหมเนี่ย <laughs> อ่าแล้วก็จะดูที่กระดูกสันหลังที่มันคดนะครับว่ามันตรงลายตรงไหมแล้วก็ค้างไว้ ประมาณหนึ่งนาทีทำประมาณสักห้ารอบถึงสิบรอบแล้วแต่นะยืด โอเคไหม อันนี้สาธิตให้ดูนะครับกี่นาทีแล้วเนี่ย เออ
แปดค่ะ
<laughs> อ่ะต่อนะ อันนี้คือระดับอกจริงๆถามว่าอีกฝั่งหนึ่งเราทำได้ไหมก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่า เวลาเราทำเราจะทำช่วงล่าง ช่วงเอวเนาะนึกออกไหมเมื่อกี้เมื่อกี้อกเราไว้ไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงที่นูนที่สุดใช่ไหมเราเอานูนที่สุดวางไปเราดึงตัวที่นูนที่สุดวางไปแล้วก็ยืดตรงนี้ออกไป
นี้ อ่าสมมติตรงนี้เนาะ
เรา stretching โอเคนะ ได้นะครับสงสัยถามไว้นะครับเดี๋ยวจะตอบทีเดียว แบบนี้นะ อ่ะต่อไปทีนี้เราจะกลับอีกข้างนึงกลับด้าน เราจะเลื่อน เลเวลมันลงมาตรงส่วนที่นูนที่สุดเหมือนกัน นูนที่สุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้เนาะ
สมมตินูนที่สุดมันออกมาด้านนี้ใช่ไหมเราจะไปนอนทับอย่างนี้ไหมไม่ใช่เราก็จะเอาด้านที่นูนน่ะ กดลงไปโดยที่ตัวเนี้ย ห้ามโดน หลิบซี่โครงนะครับห้ามโดนซี่โครงนะ
เพราะว่า
แล้วก็จะทิ้งลงไป ประมาณช่วงเอว แบบนี้ขาข้างนี้ ขาข้างนี้เหยียดได้อ่า ขาข้างนี้งอขึ้นโอเคไหม แขนข้างนี้เป็นไงครับแขนข้างนี้เหยียดได้ จำไว้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ โอเคไหมพอได้ไหม เนี่ยนะกลับด้านเอาลงข้างนี้อ่าโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ โดยที่ตรงนี้มันไม่โดนหลิบต้องระวังนิดนึงนะครับคือห้ามโดนซี่โครงไม่งั้นจะอักเสบ ก็คือเราต้องเลือกให้ได้ก่อนว่า เลเวลของการคดเนี่ยมันคดช่วงไหนคดช่วงบนคดช่วงล่าง คือถ้าใครมี S curve เราต้องทำทั้งสองท่าถ้าใครมี C curve เราทำท่าเดียว โอเคไหมดังนั้นใครที่ถามเข้ามาในเพจที่ inbox เข้ามาแล้วให้สอน scoliosis มันจะมีความยากเราต้องเข้าใจพื้นฐานของ scoliosis ก่อนก็กระดูกสันหลังคดก่อน เราจะได้รักษาได้ง่ายขึ้นซึ่งง่ายๆเลยไปพบนักกายภาพบำบัดเดี๋ยวเขาจะสอนให้พวกนี้เป็น basic ของนักกายภาพที่เขาจะสอนอยู่แล้วนะ จริงๆผมมาทำคลิปก็คือเอาเอาพวก basic นี้เรามาให้ดูแต่ว่ามันจะต้องวิเคราะห์ต้องตรวจต้องเอาฟิล์มเอ็กซเรย์มานั่งดูเราต้องมา make กันว่า มา
วัด
วัดกันว่าตรงไหนที่เป็นจุดที่มันยื่นมากที่สุดเราจะได้รู้แล้วเราจะต้องเก่ง น้องๆที่เป็นตัวหลักๆเลยถ้าเด็กอายุสัก สิบสอง สิบสามเงี้ยอายุ กระดูกกำลังโตกำลังยืดออก ถ้าน้องไม่รู้จักออกกำลังกายพวกนี้ไว้มันจะคดเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าใครที่รู้ตัวตอนว่าเป็นกระดูกสันหลังคดตอนสักยี่สิบกว่า กระดูกสันหลังไม่ไม่ไม่เคลื่อนมากแล้วอย่างมากอาจจะมีการย้วยนิดหน่อย อะไรแบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับสามท่าท่ายืด ยืดหลังยืดแขนแล้วก็ยืดเอวเนาะ ยืดเหยียดทั่วไปเสร็จแล้วค่อยมา stretching ในท่านอนแล้วก็ออกกำลังกายผมยังไม่ได้สอนท่าออกกำลังกายให้ตัวกระดูกสันหลังพวกนี้มันกลับเข้ามันทำได้อีกนะแล้วถ้าเราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าน้องตัวเล็กๆฝึกบ่อยๆเวลาเราดูกระจกตัวเราตรงอย่าหลังค่อมอย่าไหล่ห่ออย่าหลังไม่เท่ากันพวกนี้ เขาก็จะสามารถที่จะกระดูกมันไม่ไม่คดมากขึ้นได้โอเคมีคำถามไหมครับ
<coughs> ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ มีคุณติ๊กสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับทุกท่าน
ค่ะคุณรัตนา คุณรุ่งทิวานะคะ สวัสดีเข้ามา
โอ้โหอะไรเนี่ย เยอะแยะเลย <laughs> โอเคสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับเราไลฟ์มาจาก บัณฑิตคลินิกสาขาวรินทร์นะครับ ใครมีคำถามมีข้อสงสัยสามารถทิ้งเข้ามาได้ในใน inbox Facebook Fanpage ของเราตัวนี้หรือว่า ไลน์ แอดก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครจะปรึกษาเนี่ยแนะนำว่าให้ลงรายละเอียดตามเขาเรียกว่าอะไร guideline ที่เราให้ไว้ อายุส่วนสูงน้ำหนักเพื่อจะได้รู้ scope Data ของคนไข้คร่าวๆนะ ไม่งั้นก็จะตอบมั่วๆไป แล้วก็การรักษาควรจะต้องบอกให้หมด ถ้าบอกไม่หมดก็จะเดากันคนละทิศคนละทางเนาะ ซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง แต่ทั้งหมดการแนะนำการปรึกษาเนี่ย เป็นแค่เบื้องต้น ตัวหลักๆต้องตรวจร่างกายบอกได้แค่คร่าวๆ ตาม guideline หรือตามหลักการทั่วๆไป แต่ว่าถ้าเผื่อมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นก็ต้องตรวจร่างกาย โอเคนะครับ
ค่ะ มีคุณยาหยีบอกว่าเป็นกระดูกสันหลังคดเหมือนกันเป็นตัว S เลยแล้วก็ปวดด้วย
เออเป็นตัว S อย่าลืมครับเข้ามา ทำ stall bar ที่บ้านเลยนะ แล้วก็ยืดบ่อยๆ คือถ้าถ้าคนที่ที่อายุ อายุน้อยอ่ะควรจะต้องรีบออกทุกวัน ถ้าอายุเยอะแล้วอาจจะไม่ต้องทุกวัน แต่ก็ต้องทำบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวพออายุมากขึ้น สูงอายุปุ๊บ เริ่มมีอาการปวดเจอหลายเคสวันนี้ก็คนไข้เยอะ ที่คลินิกคนไข้เยอะคิวเต็มเลย แล้วก็มีเคสที่เป็นแบบ scoliosis อ่าเป็นกระดูกสันหลังคด ตอนตอนสาวๆนะไม่เป็นไรเลย เป็นคนปกติ แต่รู้แค่ว่าตัวเองเนี่ยมีไหล่เอียงมีอะไรนิดหน่อย แต่พออายุเยอะขึ้นมันเริ่มปวดครับ แล้วกระดูกสันหลังมันอาจจะเคลื่อนได้ พวกนี้ก็มีโอกาสทำให้ปวดหลังเรื้อรังได้ในในอายุเยอะๆ แล้วก็จะลำบากตอนนั้นจะลำบาก ดังนั้นออกกำลังกายไว้แหละครับดีแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับกระดูกสันหลังคดให้ เพราะว่าคลิปกระดูกสันหลังคดน้อยมาก คนคนทำน้อยมาก ซึ่งมันจะทำยากนิดนึง ต้องทำความเข้าใจหน่อย อาจจะจะเป็นเฉพาะกลุ่มเนี่ย คนที่เป็นกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทก็ทำได้นะ พวกหมอนรองกระดูกทับเส้นก็เอาไปใช้ได้ในกรณีที่ตัวเราเอียงอย่างนี้ใช่ไหม เราก็อาจจะต้อง อ่ายืดส่วนที่ ส่วนที่มันเอียงเนี่ยกลับมาให้ตรง พูดง่ายๆคืออย่าไป อย่าปล่อยให้ตัวเอียงมากครับ อย่าปล่อยให้เราเราเราเอียงไปเรื่อยๆ เพราะว่าโอกาสมันจะไม่ดีในอนาคตแน่นอน
ค่ะ มีคุณติ๊กถามว่าชามืออย่างเดียวไม่ปวดสาเหตุมาจากแถวสะบักได้ไหม
ได้ นะ ได้แต่ว่าอาจจะเป็นกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทก็ต้องตรวจดูแต่มันเกิดได้น้อยมากส่วนใหญ่ชามือก็จะต้องไปดูเส้นประสาทที่มันอยู่ใกล้ๆกับมือก่อน
อืม
หรือว่าจะเป็นที่มาจากคออย่างเงี้ยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เลยที่เจอบ่อยๆคือนี้ที่ฝ่ามือ
อืม
จะเจอเยอะ แต่ต้องตรวจดูเนาะวิธีการตรวจก็กด คาไว้อย่างเงี้ย หรือไม่ก็เอาหลังมือชนกันเงี้ยแล้วนั่งสักหนึ่งนาที
อืม
ถ้ามือข้างที่มันมันทำอย่างเงี้ยแล้วมือข้างที่ชาประจำมันชามากขึ้นก็ใช่ละ แล้วสงสัยว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้ละอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คุณอรภาถามว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าเด็กจัง <laughs> อืม
อ๋อ อายุน้อยตัดผมครับพี่ ตัดผมครับคุณพี่ผอมลงด้วย
ผอมลง อืม
น้ำหนักลดไปเยอะเลยครับ
ค่ะ
โอเค
โอเค
ก็ประมาณนี้ครับฝากไว้มีคำถามก็ทิ้งมาได้แล้วเดี๋ยวเราจะตอบเนาะแล้วก็ใครที่ ดูอยู่อย่าลืมกดไลค์ Facebook Fanpage แล้วก็กด Subscribe ด้วยใน YouTube Channel ของเราด้วยนะครับ ไลน์ แอดเพิ่มเพื่อนได้แล้วก็มีคำถามทิ้งไว้ได้เป็นคำถามที่น่าสนใจเราจะมาทำคลิปสั้นๆให้นะครับโอเคเนาะแล้วพบกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ